บ
เฮ้ยทำไมถึงมีชลันทรอ่ะคืออะไรอ่ะ
โอ้โหชลันทรมาเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> แน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับผม
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามีเวลาจำกัดนะฮะอย่าไร้สาระนะฮะ
เออ
ว่าด้วยเรื่องประเด็นความไร้สาระในวันนี้
เดี๋ยวเราดูคนอีกแป๊บหนึ่งรอคนอีกแป๊บหนึ่ง
รอดูคนอีกแป๊บนึงตอนนี้มีคนดูอยู่ทั้งหมด 6,600
6,000 6,700แล้วฮะ6,700แล้ว
โอ้โห
ทุกคนอยากจะบอกว่า
ทิ้งมีฟิลเตอร์
แอบตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เปล่านี่
นะเนี่ย
มาก
โอ้โหโคตรคูล
เราไม่ได้แบบ เฮ้ยเราจะต้องแยกกันพูดแน่เลยวะ
มันยังเล่นไม่เป็นอีก
พักหายใจก่อนแป๊บนึง
ฟิลเตอร์ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยอยากมีบ้าง
ไม่เคยไลฟ์เลย
<laughs> ไม่รู้
อ่ะอยากมีบ้างอ่ะ
อ่า
ใครก็ได้ทำให้ Praomook หน่อยค่ะทุกคน ต้องไงอ่ะ
<laughs> เรียกร้องเรียกร้องสุดนี่หล่อมากโอ้โห เปลี่ยนดีกว่า
โอ้จะ on แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีนะครับผม
งานด้วยนะครับ
เราอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากเอาจริงวันเนี้ยคือแบบไม่ได้ไลฟ์มาเป็นแบบปีกว่าแล้วอะแล้วก็ เออ ตื่นเต้นอะ
นี่ไม่ได้คุยกับใครเลย
<laughs> ได้เหรอเอามามามาเรามา
จริงบอกว่าผมไม่เคยไลฟ์นะครับ
เออ
เออ
เผื่อบางคนยังไม่รู้จักว่าเราแสดงเป็นใครแนะนำตัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มาผมชื่อชลันทรนะครับผมนี่เออ
เออบ้างอะแต่ไม่ไหววะ
อ่ะต่อไปต่อไปเร็วต่อไป
เออ
เวลาจำกัด
พี่บัวครับพี่บัว
ฮะอ้าวเหรอใช่กำลังเลือกฟิลเตอร์อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ Praomook ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเป็นมรุตครับ
สวัสดีค่ะน้ำเพชรค่ะ
อืม
ค่ะ
น้ำเพชรพาว่าไป
นั่นแหละ ทุกคนแบบว่ากำลังสนใจกับฟิลเตอร์อยู่
คือวันนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างอย่างงี้ เราจะได้เห็นฉากอะไรบ้างที่เกาหลี
อืม
รอฉากเปิดพี่มุก
เขาว่า <laughs> เขาว่าทุกคนรู้กันหมดแล้วแหละเอาจริง
เออมาถึงดีเจพราวอย่างเท่ดีเจพราวอย่างเท่
โอ้ยเขินมากอะแบบตื่นเต้นอะเอาจริงซีนนั้นอะนี่คือลุ้นมากเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าแบบออกมาแล้วเป็นไงอะเอาจริง
อืม
เฮ้ย
คือซีนนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกว่าตื่นเต้นมากใช่ไหมแบบว่าแบบ คือทุกคนให้กำลังใจอ่ะใช่ไหม
ใช่ตื่นเต้นมาก
ซีนนั้นนะซีนเปิดตัวอืม
ทุกคนแบบว่าให้กำลังใจอยู่ข้างล่างแต่ว่าล่าสุดฉันได้ยินมาจากคุณ
อืม
BPR บอกว่าพวกเธอสองคนหัวเราะฉันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหม
กระทิงกระทิงกระทิงคุณ
ใช่ไหม
ไม่มองคุณไม่มอง คุณ Praomook เลยคุณมองคุณข้างหลังอะทิงไม่ได้เด
ผมมองอยู่คือผมดูวิธีการทำงานของเขาว่าเออเขาสอนบัวยังไงให้เป็นดีเจ
อ๋อ
ซึ่งเขาเป็นดีเจจริงๆ
อืม อ่า
อื ม
ใช่หรือเปล่า
อยู่ อยู่ในเรื่องสิครับ
วันนั้นคือน้องมินไม่ได้ไปด้วยไงน้องเลยไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องอาจจะเป็นกำลังใจที่ดีของฉัน
ใช่แต่หนูเห็นเบื้องหลังอยู่
อืม
หนูรอดูอยู่หน้าทีวีเนี่ยฉากเนี้ย
เออตื่นเต้นจริง
อืม
จะไม่พลาดแน่
แบบไม่คิดว่าละครออนวันแรกจะแบบตื่นเต้นขนาดเนี้ย เราพูดคุยกับทุกคนบ้างไหมสวัสดีค่ะทุก
เออ อะไร
ใช่
คน
อ่านคอมเมนต์หน่อยสิ
เอออ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยอ่ะ
อ่านคอมเมนต์ครับมาคุยกันครับ
อยากดูฉากกระทิงกับพลจุ๊บกัน รอดูเลยค่ะ
เอ้ ย
แต่ยังไม่ใช่ EP นี
เดี๋ยวได้เห็นแน่
้
ใช่
มันไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะโอ้โห
มีคำถามอะไรอยากถามบ้างไหมคะ
มันมันเล็กมากอ่ะทำให้มันใหญ่
อ่านไม่ทันเลยอ่ะ เออ มันเล็กอ่ะ
เออเรตติ้งดีๆนะครับขอบคุณครับ
ๆครับ
แต่ตื่นเต้นเนี่ย
เออจริง <laughs> แต่นี่ดี
ตื่นเต้นดิ
มากที่แบบว่าพูดคุยกันครั้งแรกแล้วแบบเหมือนมีเพื่อนอ่ะ
อืม
เพราะแบบถ้าไลฟ์อยู่คนเดียวก็แบบ เขินอ่ะ เอาจริงไม่ได้แบบพูดคุยกับทุกคนมานานมากแล้วอ่ะ
ก็อาจจะแบบว่า
เออ
เอ้ย
นี่นะ
น้องมินเป็นไงคะ
อืม
ตื่นเต้นไหม
เออ
ไม่ได้เจอนานมากแบบไม่ได้พูดคุยกันแบบเห็นหน้า
อ่าตื่นเต้นไหมครับสัมภาษณ์น้องมิ้นดีกว่า
ใช่
ตื่นเต้นค่ะนี่รอหน้าจอเลยเนี่ย ตอนแรกตื่นเต้นกว่าละครก็รอไลฟ์นี่แหละ
<laughs> จริง
เออทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ไลฟ์นี่แบบเฮ้ยยังไงดี
คือแบบว่ามันไม่รู้จะพูดอะไรไงตอนที่แบบมาไลฟ์แล้วก็เรารู้สึกว่าแบบไม่เคยไลฟ์อ่ะแต่ว่าอยากออกมาคุยกันอะไรนี้ชวนคุยกันหน่อยนะครับ
อืม อืม
อืม อืม
เมาโลดพี่บีพี่บีสวัสดีครับ
แม่มาแล้วพี่บีพีบอกว่าเมาโลด
เอาโลดเลยเมาอะไรอ่ะ
แม่เปิดประเด็นมาสิ เมาอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เออ
ตาม
ฝากทุกคน
คุณโอ๊คดื้อไหมครับ
เปิด ช่อง3นะคะ กด33รอหน้าจอเลยนะคะ อยากให้ทุกคนดูสดไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กอะไรนะ
แฮชแท็กแฮชแท็กอะไรบ้างกระทิงกระทิง
ดูสดอรรถรสความฟิน
กระทิงแฮชแท็กอะไรบ้างกระทิงกระทิงแฮชแท็กอะไรบ้างเร็ว
ว่าไงคะคุณ
น้องมิ้นครับ
ความหวังหมู่บ้าน
อะไรดูสดอะไร
แฮชแท็กอะไรครับ
ความหวังหมู่บ้านเร็ว
พี่ดิงทำงานแล้ว
แฮชแท็ก Praomook ครับผมใช่ไหม
พามุกอะไรพามุกอะไร
อะไรอะไรอย่ามั่วอย่ามั่ว
เอ้ยเยี่ยมเลย แฮชแท็กอะไร
ไม่ได้เตรียมกัน
แฮชแท็กอะไรบอกนี้ มาเราผม
พามุก
เอ้ย
จะรู้ไป
EP
พร้อมทุกคนเลยแฮชแท็กอะไรครับ
เอ้ยเห็นไหมน้องมุกเอ้ยน้องมิ้นยังทายถูกเลย
เออ
แล้วอีกอันหนึงอะไรนะต้องอีกอัน
โอ้คิงได้อะ
แฮชแท็กอะไรนะ
นึงไม่รู้อีกอันนึงอะไรนะจำไม่ได้อะของพี่บีอ่ะ
อะไรนะพี่บัวดูสด
อะไรอ่ะ ดูสดอรรถรสความฟินวันนั้นน้องมินก็พูดได
ดู สด
ดูสดอรร้ถรสความฟินอืม
ใช่ไหม
เออ
อืม
หนูแบบ
แม่
รู้
มองหน้า
ตั้ง
เออดู
พี่ใครพูด
ชลันทรใจมันได้พี่การสวัสดีครับ
ทำไมมี
มา
spoil
คนเยอะ
ขายของขายของ
ละครนิดนึง
จังเลย
ดีกว่า
ค่ะ
ขาย
ขาย
นี่ไงเห็น
ของขายของ
ของ
ไหมเลิฟดราม่าบอกว่าแฮชแท็ก
เออ
Praomook EP 1
อืม
ทิ้งไหนโชว์เล็บดีเล็บยังไม่ยาวอีกเหรอ
ยาวแล้วนี่ไง
โหยังอยู่อีกเหรอ
ดูยิ้มยิ้มมันหายไปแล้วอ่ะ
เออเออเออเริ่มยาวแล้ว
นี่คือต้องไปเอาออกแต่ว่าร้านปิดอยู่ไงตอนเนี้ย
รอต่อไปจนมันออกไปเองอ่ะ
นี นี่ไงแฮชแท็ก จริงเหรอมันต้องไปเอาออกปะ
ก็ถ้าสมมติ
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้
ว่ามันยาวเราก็ตัดออกไปเรื่อยๆก็ได้ <laughs> ไร้สาระมากเลยอะไรก็ไม่รู้
อืม เริ่มไร้สาระเริ่มคุยเรื่องเล็บกระทิงนะเฮ้ยเขาเรื่อง
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
Praomook เขาเรื่อง Praomook
จะเห็นอะไรบ้างครับ
เออ
พี่พลครับ
เออเห็นอะไรบ้าง อะไรนะพี่โยนมาเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> โยนเก่ง
ขายของไง อันนี้คือ
อ้าวซีนเปิดตัวไงก็คือได้เห็นซีนเปิดตัว Praomook ใช่ไหมแล้วก็ซีนเปิดตัวของชลันทรแล้วก็มรุตด้วยแล้วก็เป็นการเจอกัน
อืม
ครั้งแรกตอนโตของชลันทรกับ Praomook
อ่าฮะ
นี่แล้วผมก็จะได้
แล้วก็จะมี
สุดยอด
เจอน้ำเพชรครั้งแรก
ซีน น้ำเพชรครั้งแรกใช่ไหมเอ้ยซีนนั้นน่ารักเรารอดูเลย ตอนนั้นถ่ายเป็นไงนะคะ
ซีนนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ทิงกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนะคะ กี่เทคนะคะ
ถ่ายนานมากครับซีนานครับ
แค่นั้นวะ
น่าจะเป็นร้อยถ้ารวมๆกัน
คือฮาที่สัมภาษณ์ที่บอกว่าแบบว่า กลัวเจ็บครับคือเขาบอกว่ากลัวน้องเจ็บเหรอเปล่า กลัวผมโดนประตูหนีบเลย โคตรแย่
นั่นแหละพี่ทิง
เอ้ยคือประตูมันแบบว่ามันเขาเรียกว่าไงมันต้องรอจังหวะให้มันถูกๆใช่ไหมแล้วเราต้องแบบเอามือเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอ้ยมันจะหนีบปะวะ
โอ้ยน้องๆโดนหนีบทั้งตัวยังไม่เป็นไรเลย
อันนั้นเขากด stop ให้น้องวิน
เออ
ได้เห็นแน่นอนแค่ได้ดูที่ไลฟ์แค่นี้ก็สนุกแล้ว
อืม เราได้เห็นอะไรอีกได้เห็นอะไรอีกของกระทิงก็คือแบบซีนเปิดใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ได้เห็นฉากสวยๆในเกาหลีของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่
อืม
มีซีนบูด้วยมีซีนบูของผมด้วย
มีซีนบูด้วย
อย่างหนาวเลย
ใช่ หนาวมากเราแบบอยากจะบอกว่า
ส่วนเพื่อนทีมก็เดินชิวให้กำลังใจนะครับส่วนเพื่อนพลก็บูกันไป
วันนั้นที่ใส่ชุดที่แบบบางมาก เออ
แต่ช่วงนั้นไปอากาศดีมากเลยนะช่วงนั้นที่เราไปกันอากาศดีมาก
อืม
เทคนิคเยอะหรือว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรครับซีนนี้เหรอ ซีนไหนครับพี่บี เรื่องนี้นางเอกจำเป็นอยู่ไหมจำเป็นครับ
โอ้
เฮ้ย
เอ
จับจิ้นนะพี่บัว
อ
สุดยอดยอด tag team ดีมาก
เฮ้ย พอได้ผมพอได้ครับ
พอได้พอได้
ได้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 
พอตัวอยู่พอตัวอยู่
แล้ว นี่คือนั่งอ่านคอมเมนต์ก็เพลินอยู่
ทิ้ง ทิ้งกับน้องมินมีทวิตเตอร์ปะ
ไม่ค่อย
ไม่มีครับเล่นไม่เป็น
ไม่
โอ
เออนี่
้ทิ้ง
นี่ก็เล่นไม่เป็น
อะไรเนี่ยสอบตกอีกแล้วสอบตกอีกแล้ว
นี่ก็เลยไม่ไปเลย
เพื่อน
เดี๋ยว
สมัคร
ไม่เดี๋ยวคุณแม่มีเดี๋ยวคุณแม่
สมัครครับ
เพื่อ
ปั่น
ไปเลยไปเลยเนี่ยอีก20
Praomook
นาทีไปสมัครเลยไปไปไป
เดี๋ยวเอาคอมมาสมัครตอนนั่งดูเลย
เออ
คือมันเล่นเหมือนไอจีใช่ไหม
อ่ะ
คล้ายๆกันก็คล้ายๆกันหมดอ่ะ
ก็พ่อบอกเขาสิ
ไม่คล้ายนะหรือว่าคล้าย
อธิบาย
ไม่น่าช้านะพี่
ไม่น่าคล้าย
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองพี่ทิ้งเพื่อนผมชอบมากขอบคุณครับ
อืม
EP แรกเราก็ใส่กันเลยเนาะพี่มุกกับเพชร
วันนี้จะไปแทกูทิป ใช่
อ่า
เป็น
มี
มี
พี่น้อง
พี่น้องด้วย
ปะทะ
ที่
ใช่ไหม
อารมณ์กันเลยใช่ไหม
เราก็ตีกันเลยในบ้าน
รักกันแต่ทะเลาะกันตลอดเลย
เจอหน้ากันทีไรก็ ใส่ พอเจอมนุษย์ก็ใส่พี่รันก็ใส่
กัดกันตลอด เออ ใส่เก่ง
อืม
ไม่อยากดีกับใครเลย
ที่ได้อ่านจน
ฉันไปเปิดในทวิตแล้วนะทุกคนตอน2 ทุ่มฉันเปิดแล้วหนึ่ง
ใช่ อ้าวเหรอแห้งเด็แป๊บหนึ่งเปิดแท็บ
เฮ้ยมีโทรศัพท์สองเครื่องด้วยอ่ะ
อันนี้เครื่องเก่าที่ใช้อยู่นะเนี่ยที่ไลฟ์อะคือเครื่องใหม่
ได้ได้ได้
อ๋อ
แล้วมีทวิตปะ
อ่า
น้องมิ้นมีทวิตปะ
ไม่มีค่ะ
อะไรเนี่ย
ต้องไปสมัครแล้ว
อืม
เพิ่งเข้ามาฮะคืนนี้
ใช่เดี๋ยวไปสมัคร
เอ้ยเดี๋ยวไปสมัคร
Praomook
แล้ว
พร้อมกันเดี๋ยวไปสมัครพร้อมกัน
ตื่นเต้นสุดตอนแรกเห็นทั้งสี่คนเลยไหมคะเห็นทั้งสี่คนเลยค่ะอ๋อแล้วก็มีไปอ่านเจอมาอันนึงทุกคนถามว่า
อืม
Praomook เป็นภาคต่อของตาบาปสีชมพูเหรอคะก็ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ภาคต่อค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มาแก้ให้เพราะแบบมีคนถามมาเยอะมากว่าแบบเออเป็นภาคต่อของตาบาปเหรอ ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่เด้
เอาอะไร
<laughs> ไม่ใช่
เล่นจบไปแล้วยังงงอีกเหรอทิง
เออไม่ช้าจังอะเราอะช้าจริงๆเลย
อ๋อ เอา ก็คือตั้งใจฟังอยู่เออมันอาจจะต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ไม่ได้เล่นเรื่องเดียวกันแต่ตอนที่ผมพูด ระวังโควิดขอบคุณครับรักษาสุขภาพเช่นกันนะครับ ทำไงอ่ะเดี๋ยวนะ
คือตอนเนี้ยคอมเมนต์มันขึ้นมาจนแบบไม่เห็นหน้าทิงกับมินเลยอะ
เขามีคนรอตั้งแต่ เฮ้ยขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่นะก็เห็นประมาณแบบ
หรอ
สามข้อความอะ
ของเราคือมันปิดหน้าทิงหมดเลยอะ
ได้อยู่อะพออ่านได้อยู่
ก็คือไม่เห็นหน้าทิงอะ
เออจริงโชคดี
หนูปิดหน้าพี่บัว
เออ นี่ก็
มัน ออกยังไงอะ
เดี๋ยวนะ English please
ฮัลโหล
ไปซิง
Hello สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้ว
แล้วมีอะไรอีกนะแล้ววันนี้มีอะไรอีกนะ
วันนี้มีอะไรอีกก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเหมือนแบบค่อยๆปูตัวละครว่าตัวละครแต่ละตัวแบบ
อืม
เป็นยังไงพื้นฐานที่บ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนที่ดูจนจบนะคะแล้วก็มาบอกเล่ากันด้วยนะว่าแบบ EP 1เป็นยังไงบ้างนะคะอยากฟัง คอมเมนต์จากทุกคนนะคะ
อืม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ใช่ตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้น อะไรอะกระทิงเหรอครับ
โอ้โห ลำบากผมพูดก็ลำบากอยู่แล้วครับ
หรอ
ใช่ครับ บ๊ายบาย
แต่ไปฟังแล้วเวอร์ชั่นที่พลร้องอ่ะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
Image ใจเอ๋ย
อืม
เพราะ
ใจเอ่ย เออ
ยังไงฮะทิงตอนที่เล่นเกมร้องว่าไงใจเอ๋ยอะร้องว่าไงนะ
<laughs> ไอ้โพสเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวผมจะโดนด่า
ไหนไหนว่ามาอยากฟังแล้วเปิดมาขนาดนี้แล้วต้องลองละทิง
ร้องอย่างมั่ว ร้องอย่างมั่ว
ไม่คือที่คิดว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วคนเอามาร้องอะไรอย่างนี้คิดว่าแบบเหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าเพลงสมัยก่อน
แล้วร้องว่าไงนะแล้วร้องว่าไงอ่ะ
อะไรนะโอ้ใจเอ้ยอะไรนะ
ฮะ
อ่ะเกิน
ไม่มันคือมันคนละเพลงมันเป็นเพลงสมัยก่อนคือทิ้งเข้าใจผิดว่าเอ้ยไอ้พลมันเอากลับมาร้องแล้วเอามาประกอบละครอะไรอย่างนี้
อ๋อโอใจเอ๋ยเฉย
เออ
แล้วก็คือก็เล่นเกมกับพลอยู่ก็เอ้ยเพลงนี้มาว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกเอ้ยไม่ใช่
อ่า
ของอิมเมจใช่ไหมของอิมเมจกับพล
อืม
อ่าเขาบอกว่าให้ร้องเพลง ร้องเพลงคู่อ๋อเดี๋ยวให้คนนู้นร้องเลยครับ
คนไหนน้องมิ้นท์น่ะเหรอน้องมิ้นร้องเพลงได้
เพราะเขาเตรียมร้องเพลงผู้หญิงอะนะ
เอ้
พี่เลย
เอ้ยไม่ใช่
ย
มินน้องมินก็ร้องได้
นี้ มันไม่ดีนะ
เมื่อกี้แอบเห็นพี่
มันจะออนแล้วอีก 5 นาที
เพื่อนมาถามว่าที่ไม่ใช่ทิงเขาสองทุ่มครึ่งฮัล โหล
เอาเหรอครับ
ทิ้งตื่นก่อนทิ้งไม่ใช่โมโหทิ้งทิ้งฮัลโหล
ขอโทษครับ ก็ผมเห็นเขียนในนั้น 20:20
เอ้ยคุณนี่ยังไงเนี่ย
เมื่อกี้พี่เพื่อนถามว่าถ่ายที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างให้เล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
อะไรนะ
ใช่อ๋อถ่ายที่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
เพราะอะไรนะเอาใหม่ดิ อ๋อที่เกาหลี
พี่เพื่อนถามว่าถ่ายที่เกาหลีเป็นไงบ้างเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
ถามว่าถ่ายที่เกาหลีเป็นไงบ้าง ใช่
อ่ากระติกน้ำน่ารักมากอ๋อไม่ใช่
เล่าที่เกาหลีครับ
ที่เกาหลี ดีก็คือมันก็แบบเป็น feel แบบหนาวหนาวอะไรเงี้ยบรรยากาศดีๆแต่คือชุดเรามันไม่หนาตามไงแล้วมันมีอยู่ซีนหนึ่งมาที่แบบ
อืม
เนี่ยที่เจอ Praomook ตอนแรกๆเลยแล้วแบบ คือ Praomook ชุดแบบหืมชุดถอดเสื้อคลุมมาให้เราอีกอ่ะ
ก็ชุดดีเจอ่ะเออชุดดีเจที่บางมาก
เออแล้วแบบชุดแบบบางมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โห
เออ
ๆแล้วตอนนั้นคือ
พูดไดอะล็อกได้ไงเอางี้ดีกว่า
ต้องถ่ายตอนกลางคืนด้วยไงพอกลางคืนมันยิ่งหนาวไงแล้วตอนนั้นน่าจะแบบกี่องศาสัก3-4 องศามั้งกับชุดนั้นน่ะคือตอนแรกอ่ะที่ถ่ายตาบาปอ่ะ คือพลพูดไม่ได้แบบพูดไม่ได้เลยแล้วหลายเทคมากแล้วก็แบบทำไมอ่ะเป็นอะไรทำไมไม่พูดอ๋อพูดไม่ได้ปากมันแข็งแบบคือมันอ้าปากไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วนี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยตอนนี้คือเข้าใจ
อืม
เออ
แล้วเพราะว่าแบบพูดไม่ได้จริงๆมันพยายามจะอ้าปากแล้วแต่ว่าแบบมันพูดไม่ได้แล้วปากก็สั่นแล้วฟันก็กระทบกันกึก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 อย่างเงี้ยแบบว่า
ใช่ คือเหมือนร่างกายมันแบบว่าร่างกายมันต้องการให้แบบเก็บความร้อนไว้อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่อยากให้พูดแบบเปิดปากออกไปเลยพูดไม่ได้อะไรเงี้ย
หนาวมาก อืมหนาวมากแบบหลายเทคมากจำได้แล้วตอนนั้นก็แบบเท่าไหร่อ่ะหลายหลายทุ่มอ่ะ
อืม
เที่ยงคืนหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
มันก็หลายทุ่มนะ
เออนะ
คือกลับไปดูรูปก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะคือทีมงานทุกคนแบบว่าใส่ชุดแบบหนามากเราแบบทำไมชุดบางจังอะไรเงี้ยแล้วเสื้อยืดแล้วเสื้อคลุมตัวเดียวจบ
<laughs> หลายทุ่มดูแก่ว่ะ เออ แล้วมีซีนของทิงอีกอ่ะที่ตอนนั้นอ่ะที่มันพูดประโยคเดียวอ่ะ
แล้วมันมีซีนของกระทิงมากกระทิงกับมิ้นท์น่ะ กระทิงกับมิ้นท์น่ะ
จำได้ป่ะตอนข้ามถนนที่มันพูดประโยคเดียวอ่ะที่พูดว่าอะไรนะ
เออ อ๋อ มีอะไรรัน
กับเราว่ากับเราว่า
ใช่บอกว่ามีอะไรรันเออแล้วคือตอนนั้น
เออ
อ๋อใช่
น่ะ
มีละละละ
ใช่คือพูดว่า
อันนั้นฮามากมีไม่มีอะไรรัน
ไม่ทางจริง
แล้วคือไอ้พลบอกว่าตอนแรกอะให้
คือบอกมีอะไรหรือเปล่าวะรัน
เออ
เออ
แล้วทีนี้รถเมล์อะขับเร็วมากเลยแล้วตอนแรกคนบอกเนี่ยเฮ้ยเอาถุงทรายแบบปิดปากไว้เว้ยเพื่อนมันจะได้แบบร้อนๆแล้วทีก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวแบบไหวไหวไหวแล้วพอไปถึงข้างข้างถนนแล้วต้องพูดแล้วใช่ไหมแล้วรถเมล์ผ่านแบบฟู่แล้วแบบเร็วมากแล้วมันเย็นอ่ะมีอะไรอะล่ะ แล้วคือตอนนั้นที่ฮามากแล้วคนอย่างเยอะอะแล้วเขาแบบดูเราอยู่ด้วยอะแล้วเราก็โอ้ขอโทษครับ
เออ มีอะไรหรือเปล่าไอ้รัน
<laughs>
หาเกิน
เอ้ยแต่ อากาศดีอากาศดีมากคือชอบมากตอนที่ไปตอนนั้นนี่ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ดี
อ่าแล้วน้องมิ้นมีซีนที่แบบว่าพูดยากๆไหมอะไรเงี้ยมีไหม
มีก็ซีนที่พี่บัวถ่ายว่า
มีของน้องก็หนาวอันนั้นอ่ะ
ไอ้ที่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ที่พี่บัวถ่ายว่าน้ำตาคลอนี่คือเศร้าหรือว่าหนาว
อ๋อที่ใน
อ๋อ
จริงๆ
story
ซีนนั้นคือแบบไม่ได้ดราม่าอะไรเลยคือพี่ทิงเดินออกไปแล้วหนูก็งง แต่น้ำตาแบบคลอแล้วแบบปากก็แบบขยับไม่ได้ อย่างที่พี่บัวบอก
ไออันนี้ปะ ที่เรียวกังปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ปะเออที่นั่น
ใช่
โคตรหนาว
หนาวมากเลยนะ
หนาว
หนาว
ที่นั่นหนาว
จริง
มาก
มาก
เราไม่เคยเจอแบบเย็นจนพูดไม่ได้พอเจอแล้วแบบ
เออหนาวจริงเข้าใจเลยอ่ะเราแบบ
พี่ทิงเอีย
เออ
เกาหลีเขาถ่ายกันได้ไงเนาะตอนแบบอากาศหนาวๆอ่ะ
อืมเขาคงชินมั้งเลย
อืม
อืม
นี่มีซีนแบบว่าใส่ชุดนอนอ่ะออกมาคุยกับน้ำเพชรข้างนอกอ่ะ
ของ เออคุยแล้วอย่างตึงอย่างตึงหน้าตึงหน้าตึง
โอ้โห อันนั้นคือแบบว่า
แล้วคือแบบมีเสื้อแบบ
ต้องเต้นอ่ะคือต้องเต้นแบบว่าเราต้องเต้นแบบว่าก่อนที่5
เสื้อแค่ชั้นเดียว
4 3 2ต้องแบบเอ้ยให้มันร้อนๆก่อน
พี่วันนั้นมัน0องศาหรือ-1นี่แหละวันที่เราถ่าย
สูดเออ
-1 จำได้ว่าวันนั้น
ใช่แล้วเราใส่ชุดนอนอ่ะ
ใช
-1
่
จำได้เลยพี่แดนที่เป็นเสียงอะเราเต้นอะเต้นอยู่ข้างนอกมันหนาวมากอะ
โอ้ยอันนั้นแบบสุดมาก
เออใช่พี่แต่ทำเสียงเขา
แบบทุก
มีคลิปอยู่แต่
เต้นอ่ะ
คนต้องแบบทีมงานต้องเต้นอะเพราะว่ายืนเฉยๆไม่ได้เพราะว่ามันหนาวมาก
ว่าอยู่โทรศัพท์ใครไม่รู้พี่แดด
เออพี่แดนพี่แดนพี่แดนเต้นอยู่
เออ <laughs>
พี่ดิงจำได้
เออแต่ว่าดูแบบคือหายหนาวเลยก็แบบว่าแต่ว่าทุกคนคืออยู่ด้วยกันไงเลยสนุกไง
ใช่
อืม
ก็ไปถ่ายเกาหลีก็สนุกนะอะไรเงี้ยแบบชอบด้วยบรรยากาศดีอืม
อืม ใช่ เฮ้ยเราไปนานไหม
เราไปกี่วันเนาะ
อาทิตย์หนึ่งนะคะ
อาทิตย์
หรอจำไม่ได้
แปดเก้า
เรายังมีวิดีโออยู่เลยที่แบบเราพยายามจะพ่นควันออกมาแต่แบบว่า
น่าจะ 9 วัน 10วัน
<laughs> ทำไม่ได้ เดี๋ยวไว้จะโพสต์ลง story ให้ทุกคนดู คราวหลังอยากชวนแบบเจบิวกับคือมันรวมกันได้แค่สี่คนใช่ปะมันได้แบบสูงสุดแค่นี้ใช่ไหม
คือ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลย
มันมากกว่านั้นได้ปะ
เออ หรอแต่ถ้าหกคนเราคงแย่งกันพูดมากเลย
โอ้มากกว่านี้คือจอเล็กนิดเดียวอะนะ
มันเป็นจุดจุดจุด
เออ
นี่หัวหน้าแก๊งเราอยู่ไหนเนี่ย จานตาเนี่ยหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
เพื่อนพี่ตา
พี่ตาน่าจะเปิด
เจบิวไอ
เออ
ทีวีรอแล้วนะครับ
มาเลย
อืม
20:21แล้ว อีก10 นาทีละครจะมาแล้ว
อืม อืม
ก็ดูฉากพี่บัว
รอดูฉากทุก
ตื้อตื้อ
อะไรเนี่ย
คนค่ะ ตื่นเต้นมาก
รอเชียร์เอ้ย
ไอให้ทุกคนฝากดีกว่าว่าแบบ วันนี้ EP 1จะเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปดูละครกันดีกว่า
อืม
เตรียมตัว วอร์มมือไว้ปั่นทวิต
ใช่บอกนิ้วโป้งแล้วคือเราวอร์ม
เดี๋ยวไปสมัครก่อน
เยอะอยู่แล้วก็ทีม เราวอร์มเก่งอยู่แล้วนิ้วโป้ง
เออ
แบบโอ้โห
<laughs>
เซียนเกมเซียนเกม
สี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวทักไปครับเพื่อน
เฮ้ยใจเย็น
ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวตั้งใจไปอ่ะพี่บัวบอกให้ฝากละคร จะไปดูแล้ว
อ่าเริ่มจากทิงก่อนเลย
กระทิงก่อนเลยกระทิง
ผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยโอเคได้ครับ
เฮ้ยไปเลย
เขาก็ ผมขอฝากละครของพวกเราด้วยนะครับผมเราก็ตั้งใจทำงานมากเลยครับแล้วก็มีทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงอีกหลายคนเลยนะครับไม่ใช่แค่พวกเราแค่4คนนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานที่พวกเราทำนะครับ
เอ้ยพูดดีว่ะ
เออจริงจังวะจริงจังวะ
<laughs> ยอดยอด มือให้เดี๋ยวมือให้ พูดดีพูดดี
<laughs> ตั้งใจนะเนี่ย
อ่ะน้องน้อง
อ่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ตอนแรก <laughs> ตอนแรกก็รับรองว่าการเจอกันครั้งแรกของ ทุกๆคนนี้แบบแซ่บแน่นอน แล้วก็ ของ Praomook กับน้ำเพชรก็คือแบบ พ่นไฟตั้งแต่ตอนแรกเลย
ดราม่าหนักมาก
ใช่ค่ะ ต้องติดตามนะคะ แล้วหนูคือรอดูซีน ตืดๆของพี่บัวอยู่
<laughs> ทุกคนรอดู ฉันรู้สึกกดดัน
ทีเด็ดทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยบอกเลยทีเด็ดมาก
อยากดูนะ
อย่าคาดหวัง
ทีเด็ดเลย
ไปอ่ะ
พี
นะทิงทีเด็ดเลย
่
ฮอตมากอะครับคือซีนนี้ฮอต่
ใช ฮอตมาก
มากครับ
นี่
ยอดจริง
พาวมุกเหรอ
อาจารย์สอนคนข้าง
ไม่
อย่าชงดินะไม่อยากตบอย่าชงอย่าชง
โอเคโอเค
ก็ต้องพามุกดิเพื่อนโธ่
โอเคโอเคโอเคครับ
ครับแล้วก็ฝากละครด้วยนะครับก็อีกไม่กี่นาทีการรอคอยก็ใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับสนุกไปกับละครของพวกเราที่เราตั้งใจทำแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับแฮชแท็กนะครับเดี๋ยวให้คุณสีบัวฝากแล้วกันแฮชแท็กแม่นอยู่แล้วนี่
ๆค่ะ คนจำไม่ได้
เออ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก คือตื่นเต้นแบบเหมือนทุกคนเลยอ่ะ ไม่ คือเป็นครั้งแรกนะที่รู้สึกว่าการเฝ้ารอดูละครแล้วแบบตื่นเต้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ แล้วก็แบบ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยที่รอดูจนถึงวันนี้ ก็เป็นวันนี้ที่รอคอยจริงๆ